สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto vibe with Intro ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวในโลกของยนตรกรรมสุดหรู รถรุ่นใหม่และเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงวงการรถยนต์ทั่วโลก วันนี้เราขอนำเสนอหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก รถที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความหรูหราและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยจากค่ายมิตซูบิชิกับ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของตระกูลปาเจโร่ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความสบายที่ยกระดับไปอีกขั้น ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเห็น Pajero Sport สองพันยี่สิบหก คุณจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่เพียงการปรับโฉมธรรมดา แต่มันคือการเกิดใหม่ อย่างแท้จริงดีไซน์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Dynamic Shield สามจุดศูนย์ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi แต่คราวนี้ถูกขัดเกลาให้ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ล้อมกรอบด้วยไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี Matrix Beam ที่มีระบบปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน และกันชนหน้าทรงใหม่ที่เสริมความบึกบึนพร้อมช่องระบายอากาศดีไซน์เฉพาะตัว ด้านข้างตัวรถ Pajero Sport ใหม่มีเส้นสายที่แข็งแรงและมีมิติชัดเจนมากขึ้น เส้นโค้งบนซุ้มล้อช่วยเพิ่มความสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่ลาย diamond cut ให้ความรู้สึกหรูแต่แข็งแรง ส่วนกระจกมองข้างปรับอัตโนมัติพร้อมไฟเลี้ยวเลดและระบบพับเก็บอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์ ด้านหลังของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดไฟท้าย แอล อี ดี Signature แบบแนวตั้งถูกปรับให้มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม พร้อมไฟเบรกแบบ Sequential ที่ให้ความรู้สึกหรูหราในสไตล์รถยุโรป กันชนหลังดีไซน์ใหม่พร้อมแผ่นกันกระแทกโลหะช่วยเพิ่มความดุดัน และประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรี เพียงแค่ยื่นเท้าใต้กันชนก็สามารถเปิดประตูท้ายได้อย่างง่ายดาย เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Pajero Sport สองพันยี่สิบหก คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่หรูหราและเทคโนโลยีที่ครบครัน คอนโซลกลางออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความเรียบหรู ใช้วัสดุหนังแท้และตกแต่งด้วยแถบอลูมิเนียม เบาะนั่งหนังแท้แบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันจดจำตำแหน่งคนขับ เบาะแถว สอง สามารถปรับเอนได้มากขึ้น และเบาะแถว สาม พับแบนราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่จุดห้า นิ้วแบบ Floating Display รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียง Mitsubishi Voice Command ที่เข้าใจภาษาไทยได้อย่างแม่นยำ หน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง โหมดการขับขี่และระบบช่วยเหลือต่างๆ พร้อม Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกหน้าเพื่อความปลอดภัย อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบเสียง Bose Premium Sound System พร้อมลำโพง สิบสอง จุดรอบห้องโดยสารให้คุณภาพเสียงคมชัดราวกับอยู่ในห้องคอนเสิร์ต ระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสารสามารถปรับได้มากกว่า หกสิบสี่ สีเพิ่มบรรยากาศหรูหราในทุกการเดินทาง มาดูที่หัวใจของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก กันบ้างขุมพลังหลักยังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร เจเนเรชันใหม่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร และมีการพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเทคโนโลยี Turbo Geometry ที่ปรับแรงดันอากาศอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีรุ่นใหม่ล่าสุด Pajero Sport พี เอช อี วี Plug-in Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตร ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมกว่า สามร้อย แรงม้าพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงที่วิ่งด้วยพลังไฟฟ้าได้ระยะทางกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่พัฒนาให้ฉลาดกว่าเดิมสามารถเปลี่ยนโหมดขับเคลื่อนได้แม้ในขณะรถกำลังเคลื่อนที่ และมีโหมดให้เลือกถึง เจ็ด รูปแบบได้แก่ Eco Normal Sport Gravel Mud Snow และ Rock ทำให้ Pajero Sport ใหม่สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพถนนตั้งแต่ถนนเรียบในเมืองไปจนถึงเส้นทางออฟโรดสุดท้าทาย ช่วงล่างของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับจูนใหม่โดยทีมวิศวกรจาก Mitsubishi Rally Division เพื่อให้มีทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น ใช้ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และหลังแบบ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลงคู่เพื่อเพิ่มเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง ระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี รุ่นใหม่ตอบสนองไวกว่าเดิม ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Mitsubishi Smart Sense รุ่นล่าสุด ที่ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชนด้านหน้า ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมโหมดมองใต้วัตถุสำหรับเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินเท้า ระบบตรวจจับวัตถุขณะถอยหลัง และระบบช่วยควบคุมรถขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งความพิเศษคือการติดตั้งระบบ Mitsubishi Connect สองจุดศูนย์ ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของคุณได้โดยตรง คุณสามารถตรวจสอบสถานะรถสั่งสตาร์ทเปิดแอร์ หรือแม้แต่ตั้งค่าการชาร์จไฟของรุ่น พี เอช อี วี ได้จากระยะไกลรวมถึงระบบความปลอดภัยที่แจ้งเตือนทันทีหากมีการขยับรถโดยไม่ได้รับอนุญาต สำหรับสายแต่งหรือผู้ที่ชอบความพิเศษ Mitsubishi ยังเปิดตัวรุ่น Pajero Sport จี อาร์ Line ที่มาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตพิเศษล้อสีดำด้านขอบกันชนแบบคาร์บอนไฟเบอร์และภายในโทนแอร์ดงดำสุดพรีเมียม โดยรวมแล้ว Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยระดับสูงสมรรถนะที่เหนือชั้นและดีไซน์ที่ทรงพลัง Pajero Sport ใหม่ไม่ใช่แค่รถครอบครัวแต่มันคือ เพื่อนร่วมทางที่พร้อมลุยไปกับคุณในทุกเส้นทาง นี่แหละครับคือ SUV ที่ยกระดับมาตรฐานของ Mitsubishi ให้สูงขึ้นอีกขั้น และเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ Toyota Fortuner Ford Everest และ Isuzu เอ็ม ยู เอ็กซ์ อย่างแท้จริง และนี่คือรีวิวเต็มของ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก จากช่อง Auto vibe with Intro ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณมากครับที่รับชม